คลิปก่อนหน้าที่ผ่านมานั้นทำคลิป รื้อสปริงเกอร์ด้านนี้ให้พี่น้องดูนะ ว่า ที่ผมตั้งสปริงเกอร์ไว้ เพราะผมต้องการที่เอามาปลูกกล้วยพี่น้อง ผมมาปลูกกล้วยเพราะตรงนี้น้ำมันท่วม บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะว่าตรงนี้น้ำมันท่วม ผมไม่รู้จะทำไงก็เลย รื้อสปริงเกอร์ออก เอากล้วยมาปลูกพี่น้องดีกว่าปล่อยให้มันอยู่เฉยๆ ก็เลยไปขุดกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าก็ถือว่าพันธุ์ดีนะอันนี้พันธุ์ดีนะพี่น้อง เพราะว่า <coughs> เป็นพันธุ์สุพรรณ ของสุพรรณบุรีสวนเกษตรสุพรรณบุรีก็ทำ เป็นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะ เป็นเพาะเนื้อเยื่อผมได้มาเมื่อต้นเท่า ตะเกียบ ผมมาปลูกไว้ ก็เลยย้ายเอามาปลูกตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นดงกล้วยทั้งดงนี้เลยนะพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้มันน้ำมันท่วมด้านบนน้ำไม่ท่วมนะพี่น้องเห็นอยู่นู้นน้ำไม่ท่วม ตรงบนที่ผมปลูกปีที่แล้วนะนั่นคือกล้วยน้ำว้าสุพรรณเหมือนกันนะ นี่ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ผมมีพันธุ์เองกล้วยน้ำว้าก็เลยมาปลูกตรงเนี้ยที่น้ำมันท่วมก็จะดูว่า <coughs> ปีนี้น้ำมันท่วมมันจะท่วมแบบไหนนะจะได้ทำร่องถูก เพื่อไม่ให้ที่มันว่างเปล่าไปก่อนผมก็ปลูกกล้วย ทิ้งไปก่อนปลูกกล้วยใส่ไว้ ดีกว่าให้มันหยุด เปล่าๆรกหญ้าเปล่าๆท่านพี่น้องรกหญ้าเปล่าปลูกกล้วยไปได้2แถว ปลูก2แถว มันก็จะชนกอลวกพอดีแหละพี่น้อง เนี่ยไปชนกอลวกพอดีเนี่ยกอลวกมันอยู่ใกล้ตรงนี้พอดี กอลวก มันก็จะได้ไม่ว่าง พื้นที่เขาเรียกว่า ทำประโยชน์ในพื้นที่แบบ เต็มรูปแบบ มันเต็มรูปแบบ เนี่ยได้2แถว แถวละ6ต้นได้12ต้นนะพี่น้องได้12ต้น ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ลงทุนเพราะพันธุ์เรามีเองเราไม่ต้องไปซื้อไปหาเขา เราก็มาปลูก ไปก่อน ถ้าหากในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงก็มันก็ง่ายแล้วแหละเพราะว่า เมื่อก่อนนี่เขาบอกปลูกกล้วยมันเอาออกยากเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการ ฆ่าให้มันตาย รูปแบบใหม่ละแบบใหม่ละ เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนยากกล้วยถ้าปลูกแล้วเอาออกยากเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วแหละไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วพี่น้อง มีอะไรก็ปลูกให้เต็มพื้นที่ไว้ก่อนแหละพี่น้องเอ้ย